นะครับหน่วยงานราชการในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์และนครสวรรค์ครับจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบำเพ็ญจิตภาวนาเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับที่วัดกลางตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นายสิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขครับ
ไปต่อที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่พระอุโบสถวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวง จังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบำเพ็ญจิตตภาวนาเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระราชรัตนเวทีรองคณะจังหวัดนครสวรรค์เจ้าอาวาสวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายชุมพิษเดชรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์รักษารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อทำนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์สร้างความผาสุกร่มเย็นให้กับชาติบ้านเมืองทรงเป็นพ่อของแผ่นดินที่พระราชทานความรักความเอื้ออาทรห่วงใยแก่ราษฎรโดยทั่วหน้าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ครับ